เกิดอะไรขึ้นครับ คมชัดลึกอวอร์ด สองพันยี่สิบหก นะครับ ได้ตัดรายชื่อของศิลปินท่านนี้ออกไปนะครับ หลังเมื่อวานนี้ได้ออกมาประกาศนะครับ ว่าศิลปินคนนี้มีชื่อเข้าชิงในสาขาหมอลำยอดนิยมนั่นเองนะครับ วันนี้ครับทุกคนทางด้านคมชัดลึกอวอร์ด สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ได้เคาะรายชื่อทั้ง เก้า สาขาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และสาขาที่หลายคนให้ความสนใจมากที่สุด นั่นก็คือสาขาหมอลำยอดนิยมนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนหลังคมชัดลึกได้ออกมาประกาศผ่านไลฟ์สดนะครับทั้ง สิบ รายชื่อที่มีชื่อเข้าชิงนะครับ เมื่อวานนี้ครับทุกคนศิลปินที่มีชื่อเข้าชิงเนี่ยมีคนแรกน้องยูรินะครับจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก อุ๋งอิงจากค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องฮักแพงวรัญญาพรจากค่ายสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับทุกคนเจ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก คุณแอนอรีครับทุกคนแล้วก็มีแม่นกน้อยอุไรพร คุณใหม่พัชรี แล้วก็บอสโจยมนินทร์ครับหัวหน้าคณะวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็มีน้องคอปเตอร์ณัฐกรจากวงหมอลำอลังการโชว์นั่นเองครับ แล้วก็มีคุณซันวงศธรจากวงแพรวพราวแสงทองนะครับ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนเราไปส่องแล้วในการที่เปิดรายชื่อออกมาสำหรับรหัส เค เอ สอง นะครับ วันนี้ได้ตัดชื่อของคุณซันวงศธรออกไปครับ เป็นน้องเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์ครับทุกคนที่ขึ้นมามีรายชื่อแทนน้องซันวงศธรนั่นเองครับทุกคนเนาะ ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆเลยว่า เอ๊ะ คุณซันวงศธรเนี่ยเหมาะกับสาขานี้หรือเปล่าสำหรับหมอลำยอดนิยมนะครับ มองว่าน้องเนี่ยเหมาะกับลูกทุ่ง หรือว่าเหมาะกับลิเกมากกว่าใช่ไหมครับทุกคนหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แบบนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับ และวันนี้คมชัดลึกก็ออกมาเคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนว่าวันนี้นะครับไม่มีชื่อของน้องซันวงศธรแล้วนะครับทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนาะก็แอบนอยเช่นเดียวกันครับทุกคนศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยไม่มีรายชื่อเข้าชิงนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อวานนี้ทางพิธีกรเนี่ยอาจจะประกาศผิดหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมีการเสนอรายชื่อเข้ามาแต่คนนี้มาแรงแซงโค้งกว่าอย่างน้องเต้าหยองหรือคนเดชก็เลยทำให้รายชื่อของเต้าหยองเนี่ยครับทุกคนได้พุ่งขึ้นมาแล้วก็มีสิทธิ์เข้าชิงในสาขาหมอลำยอดนิยมนั่นเองนะครับทีนี้เราไปดูคุณสมบัติกันบ้างครับทุกคนมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกติกาการเสนอรายชื่อทั้ง เก้า สาขานั่นเองครับ Popular Vote คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสอง นะครับ ข้อหนึ่งครับทุกคนคัดเลือกจากผลงานนักร้องศิลปินดารา นักแสดงนะครับที่ได้รับการกล่าวถึง แล้วก็เป็นกระแสนะครับ รวมถึงการ on air ทางทีวี ดิจิตอล และก็แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เท่านั้นนี่คือผลงานนะครับบนหน้าจอทีวีต่างๆหรือว่าทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆครับทุกคนก็ถือว่าคุณสมบัติตามนี้มีข้อนะครับที่จะเข้าชิงในสาขาหมอลำยอดนิยมนั่นเองครับข้อสองครับทุกคนผลงานของนักร้องศิลปินดารานักแสดงเนี่ยจะต้องเป็นผลงานที่สร้างสรรค์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ได้รับชมนะครับแล้วก็ข้อสามในกรณีที่ไม่พบรายชื่อที่ต้องการนำเสนอใน list สามารถส่งเพิ่มชื่อในสาขานั้นๆได้หน้าเว็บเสนอรายชื่อได้เลยนะครับสัดส่วนการให้คะแนนต่างๆครับทุกคนก็ต้องแบ่งตามช่องทางต่างๆเดี๋ยวคมชัดลึกเนี่ยก็น่าจะออกมาประกาศอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับทุกคนสำหรับวิธีการโหวตต่างๆนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยที่มีชื่อเข้าชิงตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องยูรินะครับจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกยูริเนี่ยเป็นคนที่ถูกเสนอชื่อคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนยูริปีนี้น่ากลัวมากๆไม่แน่ครับทุกคนอาจจะได้รางวัลคมชัดลึกไปครองก็เป็นได้นะครับแล้วก็อันดับที่สองที่ส่งรายชื่อไปเยอะที่สุดนั่นก็คืออุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนี้น้องก็ต้องบอกว่าเป็นแชมป์นะครับที่ต้องบอกว่าคว้ามาแล้วสองรางวัลด้วยกันครับทุกคนกับขวัญใจมหาชนแล้วก็ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมมาแล้วนะครับทุกคนอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็ถือว่าสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะครับคนที่สามนั่นก็คือน้องฮักแพงวรัญญาพรนี้น่าจะเป็นปีแรกของฮักแพงด้วยที่มีชื่อเข้าชิงกับคมชัดลึกนะครับแล้วก็คนที่สี่เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็คุณแอนแม่นกน้อยอุไรพรครับแล้วก็คุณใหม่นะครับบอสโจยูมานินคอปเตอร์นะครับจากวงหมอลำอลังการโชว์นะครับแล้วก็น้องเต้าหยองจากระเบียบวาทศิลป์นั่นเองครับทุกคนเนาะขอแสดงความดีใจนะครับกับศิลปินทุกท่านด้วยที่มีชื่อเข้าชิงนะครับที่กล่าวมานี้กันแล้วกันนะครับทุกคนและคลิปนี้ทุกคนแหละครับเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของใครบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับวันนี้เนาะเราต้องบอกเลยว่า เอฟ ซี แฟนคลับของคุณซันวงศธรเนี่ยก็เชื่อแหละว่าหลายคนก็น่าจะมีการแอบนอยบ้างเพราะว่าศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยไม่ได้มีชื่อเข้าชิงใช่ไหมครับแต่ก็ไม่แน่ครับคุณซันอาจจะมีรายชื่อเข้าชิงสาขาอื่นก็ได้นะครับเพราะว่ามีทั้งหมดเก้าสาขาด้วยกันและมีลูกทุ่งยอดนิยมด้วยทุกคนก็เข้าไปส่องกันได้เลยว่ามีใครนะครับที่มีชื่อเข้าชิงในรายชื่อนี้บ้างครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านศิลปินทุกคนด้วยนะครับที่มีชื่อเข้าชิงเนาะคือมันเหมือนแสดงความรักจาก เอฟ ซี แฟนคลับแหละที่โหวตให้กับศิลปินที่ตัวเองรักเนาะทุกคนแล้วก็คว้ารางวัลมาเนี่ยนะอันนี้ก็ยินดีด้วยกับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนแล้วก็รายชื่อศิลปินทุกท่านที่มีชื่อเข้าชิงในวันนี้ด้วยนะครับ
ไม่มีรายชื่อในนี้นะน้องแมนนะ
น้องแมนอยู่ลูกทุ่ง
อ๋อเหรอ
อ่าน้องแมนอยู่ลูกทุ่งแต่ก็ยังต้องต้องดังอยู่ค่ะน้องแมนนะคะ
น้องแมนอยู่ลูกทุ่งเหรอ
ค่ะ
โอเคไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วอ๋อฉันก็งง อ่ะ แต่เราเพลงปลายฟ้านะ
โอ้มีกดห้ากดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งกดห้าเต็มเลย
อ่าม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 าอ่ะ เรา list ไปเลยนะฮะสำหรับผู้ที่มีรายชื่อ สิบ อันดับเนาะสองวันที่โหวตเข้ามา บอกก่อนว่าคนที่โหวตเยอะที่สุดนะตอนนี้คือคะแนนพุ่งกว่าทุกสาขาคือ เจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ สิบ คะแนนเออสิบสี่ คะแนนก็คือมาจากเมื่อกี้ที่เราพูดไป นะฮะอ่ะคนที่มีรายชื่อไม่ได้เรียงลำดับเนาะนี่ คุณซันวงศกรเออคุณซันวงศธรนะฮะคุณโจยมนิน
พระโจ
พ่อโจพ่อโจ
ถ้าพ่อมาแล้วลูกต้องมาสิคะ
นี่
อ่ะอยู่ไหน <laughs> ลูกอยู่ไหน
อุ้งอิงเพชรบ้านแพงเออนะฮะมานี่ต่อนี่ฮักแพงวรัญญาพรเออ
หน้าใหม่นะเนี่ย
นี่แล้วก็ฉันชอบคนนี้ฉันชอบคนนี้ คิดว่าตัวเองเป็นคนจะลอกพอพอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวยเออ
โอ้ย แอนอรดี
เออ
เขาเขาพูดคำว่าหรือเปล่า
นึกว่า นึกว่าจะไม่ร้องนึกว่าจะไม่บอกแต่แล้วว่าชื่ออะไรเออ
เออ เขาพวกดาวอีดาวมานะ
ดาวอะไรจ๊ะ
เขาเพื่อนเพื่อนซีเขาอะชอบแต่งหน้าเข้มๆนี่เขาชอบโดนทักอะ
แรงมาก
คุณใหม่วัชรีไง
คุณใหม่พัชรี
เขาพ่วงมา
เออ
ด้วย
แล้วก็คือ แม่นกน้อยอุไรพร ฉันชอบ
เป็นอมตะอยู่
แม่มีผลงาน
ถูก
เพราะว่าแม่ร้องเพลงประกอบซีรีส์ อ่าเข็มจีราต้องรอด yes ถูกต้องอีกคนหนึ่งอันนี้สรุปเขายังไงเขาเขา
เอปี รอด
open relationship หรอ พ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์เออ
มาเขาก็ ก็ต้องเลี้ยงลูกนะ
เอออีกคนหนึ่งชื่อปียาเขาก็มีชื่อนะ คุณ
ถึง
นี่คอปเตอร์ณัฐกรวงศิลป์
มี
เออ
ผู้ใหญ่บ้านมาแล้วต้องมีลูกบ้านเปล่า
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ลูกบ้านระดับหนึ่งไง
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เอาเหรอ
ไม่จริงโหวตปะเนี่ย ไหนแฟนแฟนยูริแฟนแฟนยูริโตเกียวมิวสิกโหวตจริงปะเนี่ยไม่เห็นจะมีเลย
ลูกบ้าน เออ
เอออ๋อ
เออ
อยู่ข้างบนสุดยูริโตเกียวมิวสิกอันดับหนึ่งจ้าเออ เออนี่ก็ด่าพิธีกรแล้วจริง
เออกดหนึ่งกดสอง
อ่ะครบ
อย่าลืมลูกบ้าน